สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะคะเอาลืมเอากดเนาะเดี๋ยว กดของช่อง เราไม่สนับสนุนการเล่นการพนันผิดกฎหมายนะคะ เราสนับสนุนเล่นแต่หวยรัฐบาลเท่านั้นนะคะ วันนี้แอดก็จะมาลง สองตัวบนสองตัวล่างเนาะ แล้วก็แอดก็จะให้ดูว่าหวย เมื่องวดที่แล้วของเราก็เข้าไปนะคะตรงอีกแล้วค่ะ นะคะ จาก สิบงวดเข้าไปแปดงวดนะคะ หลุดสองงวดนะคะงวดนี้เข้าอีกแล้วนะ สิบเอ็ดงวดก็หลุดไปสองงวดเข้าเก้างวด เข้าตรงๆนะคะ เก้างวด งวดนี้ออก ข้างล่างนะคะ สามสองนะคะนี่ค่ะ เด่นเข้าสองตัวเลย ส่วนข้างล่างเอ้ยสองตัวบนนะคะเข้าเด่นนะคะสี่ค่ะ แต่แอดไม่จับนะคะเลขเบิ้ล วันนี้เราก็จะมาลงสองตัวล่างและสองตัวบนเหมือนเคยนะคะในคลิปแรก นี่นะคะ เดี๋ยวแอดก็จะปิดสองตัวบนก่อนเนาะเดี๋ยวมันจะงง เพื่อนๆเห็นกันชัดเนาะวันนี้ตั้งกล้องนะใกล้เลย สองตัว ล่างนะคะ ของเรางวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนนะคะสิบหกพฤศจิกาหกเจ็ดนะคะ แอดได้เด่นสองกับแปดรองสี่กับหกนะคะ เด่นล่าง แอดก็จะอ่านเลยนะคะอ่าน ทวนให้ฟังมีสามสี่ สามหนึ่ง สามหก สามเจ็ดอ้าว ซ้ำไปแล้ว เจ็ดสามไม่เป็นไรค่ะซ้ำก็ไม่เป็นไร เจ็ดสี่แอดจับตามหลักสิบหน่วยนะคะมันถึงได้ออกตรงมาติดติดกัน เจ็ดสองเจ็ดหนึ่ง เจ็ดห้าเจ็ดหกศูนย์สี่ศูนย์สอง ศูนย์หก สี่สองสี่หนึ่งสี่ห้าสี่หก สี่เจ็ด ห้าสอง ห้าหก หกสอง หกหนึ่ง รุ่นนี้แอดจับเบิ้ลด้วยนะคะ มีสามสามสี่สี่หกหกกับสามสองคือหวยออกไปแล้ว เดี๋ยวนี้รัฐบาลแปลกๆเนาะ ออกซ้ำออกซากออกเบิ้ล ก็เลยลองจับเบิ้ลติดติดมาเป็นตัวกันนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆคนไหนฟังไม่ถูกไม่ชัดหรือฟังไม่ทันก็ขีบแคปหน้าจอนะคะ เดี๋ยวแอดจะอ่านสองตัวบนเลยเนาะ สองตัวบนของเราก็จะเป็นสีน้ำเงินนะเพื่อนๆสังเกตดู สองตัวล่างเราจะเป็นสีดำค่ะเราใช้สี สีคนละอัน สองตัวบนงวดวันที่สิบหก พฤษภา เดือนลอยกระทงหกเจ็ดนะคะ แอดก็จะอ่านเลยเนาะแอดได้เด่น สิบหน่วยห้าหกรองสามกับเจ็ดนะคะ ก็จะอ่าน ทวนให้เลยมีเจ็ดหก ห้าหก ห้าสี่หกหนึ่ง ห้าสอง ห้าหนึ่ง เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดห้าสี่หนึ่ง สี่หก สองหก ห้าศูนย์ห้าแปดศูนย์หก ห้าเก้าสี่สองสามหนึ่ง สามสี่เก้าหก ศูนย์แปดศูนย์สองศูนย์หนึ่ง สองหนึ่ง ส่วนเลขเบิ้ลนะคะมีสองสองหกหกกับห้าห้าค่ะ อันนี้คือชุดสองตัวบนนะคะ สองตัวบนนะคะเนี่ยแอดเขียนไว้นะคะสองตัวบน คิดว่าคงไม่ออกเบิ้ลอีกนะงวดเนี่ย ก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีกันเนาะแคปหน้าจอแล้วเพื่อไปขยายดูให้ชัดๆนะคะ คลิปนี้แอดก็จะลงสองตัวบนสองตัวล่างเหมือนเคยก็ ก็จะขอจบคลิปจะไม่ทำคลิปยาวเนาะแค่มาแบ่งปันให้เฉยๆก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ